อาจจะเป็นเบอร์ dummy ขึ้นมาเบอร์หนึ่งนะครับวิธีนี้ก็ช่วยวัดผลได้
ที่บอกว่า มีส่วนคนเปลี่ยนรูปแบบเว็บไซต์ค่ะ วิธีเดียวกันไหมหรือว่า วิธีอะไรนะคะ
เว็บไซต์จริงๆรูปเนี่ยครับรูปสินค้าใช่ไหมครับจริงๆถ้าในเว็บไซต์แล้วผมถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะแต่ว่ารูปควรครบ เพราะเว็บไซต์คุณอยากจะใส่คอนเทนต์อะไรก็ได้ถูกไหม ใส่ได้เต็มที่แต่บน Facebook ก็จึงนึงอ่ะ นิดเดียวฉะนั้นถ้าแบบคนเห็นบ่อยๆก็รู้แล้วว่ามันไปไหนถูกไหมครับก็ต้องเปลี่ยน คอยปรับจูนถ้า frequency มันยังอยู่ระดับโอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะอยู่ที่ 2.5 มีการคลิกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมเคยทำคือ 2-3 วันแรก CPC จะต่ำมากคือแบบเพราะมันใหม่ไงมัน fresh image มัน fresh คือจริงๆมันเคยมีทำ research หนักเลยนะครับรูปสินค้าใส่ background กับไม่ใส่ background background ขาวอ่ะกับ background เงาเงามีรูปคนอะไรอย่างเงี้ยอันไหนคนจะคลิกเยอะกว่ากันจริงๆอันนี้มันเป็นเชิงที่คุณจะต้องไปวัดแล้วล่ะว่า media แบบไหนอ่ะซึ่งอันนี้ผมว่ามันอันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึงแล้วกันแต่ว่ามันวัดกันขนาดนั้นจริงๆมีคนทำ research กันขนาดนั้นจริงๆว่าแบบรูปภาพแค่เปลี่ยนรูปภาพนะ wording เดียวกันรูปภาพเดียวกันเปลี่ยน wording เขาวัดที่ dimension เลยแต่ว่าโดยตัวเลขออกมาแล้ว frequency อ่ะคุณอยู่ประมาณ 2-3 ถ้า frequency มากกว่านั้นนะก็ถือว่าอ่ะไม่ work ละต้องเปลี่ยนละ นะครับอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าบนเว็บอ่ะคุณอยากจะใส่อะไรมันได้เต็มที่ละคุณก็เอารูปที่คุณคิดว่าลูกค้าเห็นแล้วแบบว้าวไม่ต้องถามว่าถามอะไรแล้วอ่ะตัดสินใจซื้อตอนนั้นเลย พยายามนึกว่าถ้าวันนี้ user เนี่ยเข้ามาที่เว็บไซต์คุณเนี่ยเขาคาดหวังเห็นอะไรและเขาจะตัดสินใจอะไรในการซื้อ คือพยายามอยากให้มีคำถามอะหลังจากเขาเห็นหน้าเว็บแล้วมีคำถามในหัวเขาว่าเอ๊ะมันทำอันนี้ได้เปล่านะเอ๊ะมุมนี้จะเป็นยังไงเอ๊ะไซส์นี้ฉันจะใส่ได้หรือเปล่าคุณพยายามเอาคำถามที่เกิดในตอนที่เขาซื้อเนี่ยคำถามที่จริงๆมีวิธีง่ายๆเลยครับเวลาที่คุณมีเบอร์ติดต่อให้เขาถามเขาอะ มีเบอร์ให้เขาติดต่อมาถามคุณ คุณลองจดหน่อยดิคำถามที่เขาถามคุณบ่อยๆคืออะไร แล้วคุณลองมองกลับไปเว็บไซต์คุณได้บอกคำถามคำตอบเหล่านี้กับคำถามพวกนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้บอกผมแนะนำใส่คำถามพวกนี้ลงไปได้ลองเป็น session FAQ หรือจะใส่ไปในคอนเทนต์ถูกไหมครับ1มันลด operation ของคุณด้วย2เนี่ยมันกระตุ้นการปิดการขายบนเว็บไซต์คุณได้มากขึ้นนะครับลองสังเกตดูว่าเขาโทรถามอะไรบ่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ของผมจะถามว่าลดได้อีกหรือเปล่า <laughs> อันนี้เซ็งเลยนะครับลดได้อีกหรือเปล่านะครับ มีคำถามไหมครับ จริงๆมีทางกรมบอกให้ผมลักษณะแบบ เป็นที่ปรึกษาชวนคุยนะครับ อยู่เงียบมากเลย
อาจารย์ครับถามข้อที่สี่นะข้อที่สี่ที่ว่าพัฒนา message ที่จูงใจเนี่ย
ครับ
แล้วก็มาถึงข้อ7ตรงที่คำว่า refine เนี่ยจริงๆตรงนี้มันควบคู่กันทีนี้ว่าเว็บไซต์ของเราถ้าเราเขียนอะไรปั๊บเนี่ยพอบางทีเราทำกว่าจะสัก 2-3 ปีเนี่ย ไอ้ wording อะไร Google มันจับขึ้นอันนี้พูดถึงแบบไม่เสียตังค์นะพูดถึง concept ไม่เสียตังค์นะ
ครับเข้าใจ wording อ่ะ ครับโอเค message ที่จูงใจเนี้ยผมมอง
ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆทีนี้มันพอไปลบของเก่าออกเนี่ยของเก่าพอมันเก่าอีกทีนี้ของใหม่เขึ้นไปมันไป interfere แล้ว Google จะจับมา
จริงๆคำว่า refine ผมเนี่ยเข้าใจครับ
แต่ผมจะใช้ไว้แล้ว
refine อันตัวที่ไม่ดีนะครับ <laughs> ตัวที่ไม่ดีนะครับตัวที่ดีก็
นะ
keep มันไว้ครับ
ถ้าสมมติว่ามันดีอยู่แล้วเราต้องคิดตรงนั้น
ใช่ครับดีอยู่แล้วครับ
ไม่ ทั้งที่จริงๆนี่แลกเปลี่ยนอาจารย์ว่า
ครับ
บางทีไอ้ wording หรือว่า copy ที่เราเขียนไว้อันเก่านะ
ครับ
จริงๆไม่ได้ถูกใจเราหรอกมันไม่ได้ตรง
ไม่ถูกใจเราถูกใจลูกค้าป่ะครับ
เช่น อันนี้ก็ต้อง
ถูกไหมครับ
เรียกผมจะไม่ได้ว่า
มีหลายอย่างนะครับไม่ถูกใจเราแต่ถูกใจลูกค้า
แต่ทีนี้ว่าอันนี้จะถูกใจ Google บางอย่างที่เราเขียนขึ้นไปแต่ว่าทีนี้บางทีเราคิดจะเปลี่ยนโอ้ไปเช็ค
อ่า
Google มันก็ขึ้นหน้าแรก
ครับโอเคอย่างเงี้ยผมถามก่อน
หน้าสอง ทีนี้ถ้าเราจะไป refine ตรงนั้นหรือว่า
ครับ
re-message เนี่ยมันจะทำให้ ตรงนั้นเราหายไปที่ Google
โอเคได้ผมขอสองเรื่องก่อนเรื่อง message ที่จูงใจอันนี้ผมมองในเชิงของ media นะไม่ใช่เชิงในของ content นะ content จริงๆมันคือในเชิงของ effective call to action
ไม่
แต่โอเคrefine เข้าใจว่า refine หมดเลยนะครับ
ทีนี้ผมจะไม่ต้องถามอย่างนั้นเพราะว่า media จริงอยู่แต่ SME รายเล็กหลายอย่างที่เพิ่งกำลังทำแล้วก็กำลังสตาร์ทอะไรพวกนี้อยู่ๆไปจะไป
ครับ
refactoring ขึ้นมาไม่มี
โอเคได้เอางี้แล้วกัน อย่าเพิ่งทำข้อ7ลองวัดผลดูก่อน แล้วผลออกมาเป็นยังไงต้องปรับหรือเปล่าแต่อย่างที่ผมบอกนะถูกใจถูกใจเราหรือถูกใจลูกค้า นะครับถูกใจลูกค้าก็คือถูกใจ Google Google บอกโอเคติดอันดับหนึ่งติดอันดับหนึ่งคนคลิกเยอะไหม อย่างที่ผมบอกกลับไปเรื่องของ ranking อ่ะ บอกติดหน้าแรกผมถามติดหน้าแรกแล้วคนคลิกเยอะป่ะคำนั้นเกิด conversion หรือเปล่าเกิด flow หรือเปล่านะครับจริงๆสุดท้ายเราต้องดูที่ลูกค้านะแล้วก็ดูที่ยอดขายว่ามันเกิดหรือเปล่าถ้าบอกติดหน้าแรกแต่ไม่มีใครคลิกผมก็สั่ง refine ครับ <laughs> คือก็มันไม่มีคนคลิกอะที่ผมจะอยู่หน้าแรกไปทำอะไรติดดอยนะครับมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับคือมันไม่ได้ครับคือสุดท้ายเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าไม่ใช่ตอบโจทย์เราถูกไหมลูกค้าต้องคลิกสำคัญลูกค้าต้องคลิกแล้วต้องมี action นะครับฉะนั้นเนี่ยแค่บอกว่า ranking อยู่หน้าแรกอยู่เพจแรกเนี่ยผมก็ยังถือว่าไม่ complete process ในการทำเรื่อง ROI นะครับ ต้องกลับไปดูนะครับว่าคลิกหรือเปล่าถ้าอยู่หน้าแรกแล้วก็คลิกเยอะ แต่ว่าเป็น keyword ที่แข่งกันนะแต่ว่าถ้าเป็น brand name ของคุณเนี่ยยังไงคุณก็เปลี่ยนไม่ได้ถูกป่ะเป็นชื่อบริษัทคุณยังไงก็ต้องติดอันดับแรกอยู่แล้วอันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม คำถามไหมครับ
ครับ
ครับ
Average reorder per year เนี่ยเขาหามายังไงครับ
report เก่าของเขาไงครับเขาก็ดูจาก stat เก่าเขาว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อใช่เนี้ยผมบอกว่าทำธุรกิจก็ต้องอาจจะต้องมีเก็บตัวเลขพวกนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมใช้วิเคราะห์นะครับ
Secondary keyword คืออะไร
คือใน primary keyword เนี่ยก็คืออย่างเงี้ยเวลาเราทำเว็บอะครับ title tag meta tag description keyword ผมเปิดดีกว่า วันนี้มาลงเทคนิคอะผม <laughs> ลงเทคนิคทีไรเดี๋ยวทุกคนจะงงผมก็เลยไม่ค่อย ผม เอาเว็บคุณผมแล้วกันเนาะโปรโมทไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค อันนี้เว็บขายของที่ผมดูแลอยู่นะครับ โอเค อันนี้โหดนิดนึงว่าเขาไม่ค่อยได้ปรับนะ อันดับแรกเลยอ่ะสำคัญเลยก็คือ title สังเกตเนาะ title ตรงนี้เนาะ title เปิดหัวมาปุ๊บ tohome.com สินค้าออนไลน์ ซื้อของประกันศูนย์ราคาถูกส่งฟรีมือถือแท็บเล็ต จริงๆเนี่ยถามผมเนี่ยก็ยังถือว่ายาวนะ แต่จริงๆ อันเนี้ยมันโดน reword มารอบหนึ่งละ ก็มีเปลี่ยนบ้างนะครับ ตรงนี้มันขึ้นตรงไหน title มันขึ้นตรงนี้ ตรงเนี้ย คือเนื่องจากวันนี้มันโดนแท็กย่อไป แต่ถ้าคนดูมันแบบยาวๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันยาวไหมรอแป๊บนึงนะ คือ อ่ะมันไม่เห็นละคือ โอเคเมาส์เนี่ยครับ เห็นไหมที่มันขึ้นมาตื้อตื้อตื้ออันนี้คือ title ซึ่ง title tag อะตาม Google เรามองว่าอันนี้เป็น primary keyword เลยนะครับ ต่อไปก็คือในเรื่องของ title เสร็จปุ๊บใช่ไหม meta tag content ก็คืออันนี้เป็น description meta tag จะมี 2 ตัวสำคัญคือ description กับ keyword keyword เนี้ยจริงๆใส่เยอะไปนะ พอ user Google ส่วนใหญ่อะมองอยู่แค่ 8 ตัวแรก 8 คำแรกอันนี้ถึงผมบอกไง ใส่ไปเนี่ย gym ball อย่างเงี้ย แม่และเด็กสินค้าเด็กครีเอทีฟเงี้ยใส่ไปเนี่ยก็ไม่เจอ เพราะว่าหน้าแรกมันไม่ได้ขายตัวนั้น เพราะมันแต่ว่าเขาก็อย่างที่บอกครับ นายบางคนงง คือเอ๊ะทำไมไม่ใส่ keyword เราก็ขาย เราก็อธิบายเขาเขาก็ยังงงนะครับ แต่ผมพูดตรงมันไม่มีประโยชน์จริงนะครับ แล้วก็ description อันเนี้ยให้เป็นคำบรรยายตัวคุณเป็นคำเลยนะ มันจะมีหลักการนี้ครับ ถ้าเป็น keyword เนี่ยให้พยายามใส่คอมมาเว้นวรรคคอมมาเว้นวรรคเพราะ Google มันจะได้ตัดคำได้ง่าย แต่ถ้าเป็น description คุณเขียนบรรยายไปเลย แล้วก็เว้นช่องว่างด้วย space อย่างเนี้ยผม description ผมก็บอกไปเลยว่า ราคาถูกทำได้4ชั่วโมงนะแต่ก็ขอแอบนิดนึงเนาะใส่คำไปอีก <laughs> เป็น description ซึ่งจริงๆพอตรงๆมันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคแหละมันหน้าแรกอ่ะมันไม่มีผลอยู่แล้วล่ะ อันนี้เราเรียกว่า primary keyword ซึ่งอันนี้มันต้อง matching กับคอนเทนต์ของคุณฉะนั้นผมบอกเลยว่าหน้าแรกอ่ะส่วนใหญ่แล้วถ้ามาจาก Google อ่ะ bounce rate จะสูง แต่ส่วนใหญ่หน้าแรกอ่ะ bounce rate ไม่สูงเพราะว่ามันเป็น final interaction แล้วอ่ะที่คนจะมาซื้อของผมอ่ะฉะนั้นคนเข้าหน้าแรกส่วนใหญ่ bounce rate จะต่ำกลับกันนะ คนส่วนใหญ่คนที่เข้ามาหน้าแรก ผมมองทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้มองผ่าน channel นะ all channel อ่ะ bounce rate ต่ำแน่นอน เพราะคนรู้แล้วว่าจะเข้า To Home เพื่อจะมาซื้อของ แต่ถ้าวันนี้ผมโปรโมท To Home เนี่ยด้วย keyword ที่ไม่ใช่ To Home นะ แล้วมาหน้าแรก bounce rate สูงแน่นอน เพราะเขาจะไม่เจอสินค้านั้นเลย ถูกไหมเพราะมันเป็นหน้าที่มันรวม information ทั้งหมด หน้าแต่ละหน้ามันทำหน้าที่ต่างกันอ่ะผมเพิ่มอีกแล้วกัน ซัมซุงปุ๊บ คิดว่า keyword ผมเป็นยังไง title ผมเจ็บเลยไหม to work.com ซัมซุง เน้นๆงี้เลยพบคราวนี้ถ้ามาดู description นะครับ สินค้าร้านค้า IT Gadget เนาะออนไลน์ที่ดีที่สุดพร้อมดีลจัดส่งฟรีคุณสมบัติปุ๊บอันนี้ description keyword ผมเล่นแค่ 3 คำเลยซัมซุงซื้อราคา แต่จริงๆถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะยังเพิ่มได้อีก แต่ว่าต้องเป็นรุ่นที่มันสำคัญ เช่น S5 อะไรก็ตามอะที่เหมือนกับว่าซัมซุงที่มันฮิตๆกันช่วงนั้นนะครับ แต่ว่า ในเชิงของ ecommerce ผมให้ความสำคัญกับหน้านี้ที่สุดเลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ อันนี้หน้า cat เนาะหน้า cat ก็ซัมซุงเนาะเพราะว่าผมถามหน่อยเถอะ อันนี้หน้าที่เป็นหน้าซัมซุงถูกป่ะ คุณคิดว่าผมอะควรใส่ keyword โนเกียป่ะ เฮ้ยใส่ก็ดีดิ คน search โนเกียได้เจอเรา แต่ถามหน่อยครับเขาจะ search โนเกียเจอซัมซุงเจอซัมซุงคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ คือถ้ามันยังไม่ยาวเกินเนี่ย คุณก็ใส่ได้นะ ถ้าคุณมองว่ามันเป็นคู่แข่งเช่นซัมซุง Apple ผมก็ใส่คู่กันได้สำหรับผมนะ แต่คุณต้องขายทั้งคู่นะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเว็บคุณไม่ขาย Apple เลยอะแล้วคุณยังจะไปใส่ Apple ใน keyword เนี่ยผมอาการหนัก แต่ถ้าคุณมองว่าเว็บคุณเนี่ยเอ๊ะซัมซุงแล้วมีลิงก์จะไปดู Apple คุณใส่ keyword Apple ได้ ถือว่ามัน cross sell ได้นะครับ อันนี้ผมโอเค แต่ถ้าแบบคุณไม่ขายแล้วคุณคิดว่า เฮ้ย keyword นี้มันดีอยู่ในกระแสขอหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่ช่วยอะไรจริงๆแล้วยิ่งถ้าคุณเสียตังค์ด้วยนะ โอ้โห เจ็บเลยครับ อีกอันนึงที่น่าสำคัญเลยครับ และที่ผมบอกว่าเป็นหน้าสำคัญจริงๆนะของหน้าทุกหน้าเลยนะ มันคือหน้านี้ครับ Product Detail นะครับ ดู title ครับ ชื่อแบรนด์ก่อน ผมเน้นแบรนด์นิดนึง ชื่อรุ่นเต็มๆ ราคาพิเศษ ซื้อได้เลย เพราะผมมองว่าคนจะพิมพ์คำว่าซื้อราคา รุ่น อันนี้ผมมองจาก user นะ นึกออกใช่ไหมครับ ผมก็ title แค่นี้สังเกตคนละเรื่องกับหน้าแรกเลยอะหน้าแรกเวิร์นเวอร์อะแต่พอมาหน้านี้ผมมองว่าหน้านี้คือหน้าสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะหน้านี้มันคือหน้าที่มี call to action คือสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เนาะ title ผมสั้นมากเลย ครับเนี่ยซัมซุงตื้อราคาพิเศษซื้อได้เลยมือถือราคาพิเศษ ราคาพิเศษผมใช้คำว่าราคาพิเศษเพราะผมมองว่าราคาช่วยได้ด้วย แล้วก็ใช้คำว่าพิเศษคู่กันไป นะครับ description สั้นๆเลย ร้านค้า IT Gadget ออนไลน์ที่ดีที่สุด พร้อมดีลราคาพิเศษเครื่องศูนย์สำหรับซื้อซัมซุงรุ่นนี้ เท่านั้น เท่านั้นนะครับ ไม่เวิร์นเวอร์ละ keyword รุ่นมันเลย เห็นไหม มีอะไรใส่มันแล้วก็ซื้อราคาเครื่องศูนย์0%เกี่ยวกับสินค้ามันโดยตรง อันนี้ผมเรียกว่า primary keyword คำถามคือ secondary keyword คืออะไร secondary keyword ก็คือคำที่คุณเนี่ยแทรกไปอยู่ในคอนเทนต์ ข้างล่าง พวกแท็ก h1 เคยได้ยินเนาะแท็ก h1 h2 พวกเนี้ยที่เป็นคำในคอนเทนต์อันนี้เรียกว่า secondary ซึ่งคุณอาจจะไปแทรกไปในคอนเทนต์หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าคำพวกนี้มันจะไม่มีประโยชน์ในการนั่นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นแต่เฉพาะ primary อย่างเดียวแล้วก็ตำแหน่ง นะครับ นี่ข้อนี้ต่อ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งเป็น trick ครับ รูปภาพอะแนะนำอะให้ตั้งชื่อรูปอะคือชื่อสินค้า อันนี้ผมว่าหลายท่านคงทราบแล้วล่ะ คือชื่อรูปอะครับเอาชื่อสินค้ามาตั้งชื่อเลย จะช่วยในเรื่องของ keyword ของคุณได้ดีนะครับ แล้วก็การทำคอนเทนต์เนี่ย พยายามพูดถึงสินค้าคุณใน description หนึ่งคำ เดี๋ยวผมอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ผมว่าอันนี้หลายท่านน่าจะทราบแล้วล่ะนะ แชร์ อย่างเงี้ยผมถือว่าสำหรับผมถือว่าน้อยนะ พูดอยู่แค่7ครั้งเอง ผมอยากให้ลองดูเว็บนี้ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงก่อนนะ สักครู่นะครับ ทุกท่านรู้จักเนาะ ตรงนี้ บารักโอบามานะครับ keyword โอบามา จริงๆก็มีเว็บไซต์หลายอันนะ barackobama.com White House White House นะครับ สังเกตว่าเกิดติดที่วิกิก่อน เหตุผลที่ติดวิกิก่อนแน่นอนแหละ โอเค คนอาจจะเข้าวิกิเยอะ แต่ผมอยากให้ดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็น tactic นิดนึงแล้วกันเนาะ แต่ผมว่า ก็ต้องให้มันเนียนๆนะ เพราะถ้าเยอะไป Google ก็รู้ว่าคุณ fake อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู มีคำว่าบารักโอบามาอยู่ในคอนเทนต์ 97 คำ อย่างเงี้ยคือเขาเน้น wording อยู่ในคอนเทนต์นะครับ เลยทำให้บารักโอบามาหน้านี้ติดหน้าแรกของ Google แต่จริงๆถามว่ามันก็ถ้าเนียนๆน่ะมันก็โอเคนะเขาก็มีวิธีการของเขาอะแต่ถ้าคุณทำไม่เนียนเนี่ย user อ่านไปเขาก็จะแปลกๆ แล้วก็ Google เขาก็มี ratio ของเขานะ ว่าแบบคุณ fake content หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ฝากไว้แต่ว่าเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้7คำผมว่าน้อยไป มันเพิ่มได้อีกนะครับ ดูความหนาคือเขาจะพยายามดูความหนาแน่น นึกออกเนอะคือถ้าแบบ กองกันอยู่ตรงเนี้ย ก็รู้แล้วแหละว่าคุณ fake อ่ะ ถูกป่ะคุณไม่พยายาม อัดคอนเทนต์ไว้อยู่ตรงเนี้ยให้เยอะๆ แต่ว่ามันจุกอยู่ตรงเดียว เขาดูการกระจายของคอนเทนต์อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ SEO ดีขึ้น ครับ ครับสมมติอะไรครับ
เลือก Description เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นแบบแต่ละคำแต่ละคำ
ครับ ได้ครับแต่ว่าก็เขาก็อ่านอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะ Google อ่ะเขาก็อ่านอยู่ประมาณสองวรรคแรกสองประโยคแรกอะไรเงี้ยแต่ description ถ้าเว้นวรรคก็ใช้แค่ space ไม่ต้องคอมมา
ก็
ครับ ขอบคุณครับ ใน description ใน content หรือว่าใน tag ครับ
อันแรกที่มี meta
อ๋อใน meta ใช่ไหมครับครับไม่ต้องคอมมาครับ ไม่ต้องคอมมาก็เนี่ยเขียนแล้วก็เว้นเว้นเว้นอย่างเงี้ยครับก็ให้อ่านรู้เรื่องอะครับอืมใช่ให้รู้เรื่อง
คือมันสื่ออะไรคะสื่อว่าในเพจเรา
กำลังพูดถึงเรื่องอะไรใช่ มันจริงๆเราเรียกว่าเป็นประโยคบอกเล่าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคีย์ Google อ่ะมันอ่านอยู่ไม่กี่คำแล้วมันตัดบางทีอ่ะคำที่เป็นแบบเชื่อมประโยค <laughs> อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะตัดออกเพราะรู้ว่ามันไม่มีผลไงผมก็พยายามพูดแบบเอาคำมาต่อกันให้ดูเหมือนจะเป็นประโยคก็ล่ะก็เป็นแท็กติกนิดนึงแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ประโยคซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าก็แต่อย่างน้อยก็บรรยายว่าเราอะทำอะไร ใช่แค่นั้นเองก็ต้องแต่ก็ต้องให้ตรงนะว่าสิ่งที่เรามีมันบรรยายแล้วมันตรงกันนะครับ
จริงๆหนึ่งในสามหัวข้อตรงไหนอันหนึ่งสำคัญที่สุด
Title ครับ Title แต่ว่า Title มันพูดถึงเรื่องแบรนด์แล้วก็ จริงๆมันมีอันนึงคือ URL แต่ว่า URL ผมว่าหลังๆน้ำหนักอาจจะไม่ได้เยอะ สังเกตถ้า URL ผมเนี่ยผมจะมีแบบเนี่ยใส่ Samsung Galaxy อะไรอย่างเงี้ยไปด้วย แต่ว่าเอาที่จริงผมบอกสำคัญจริงๆเลยคือ Title ครับ กับ Description แล้วก็ Keyword ใช่ เพราะผมเคย test URL แล้วล่ะ ไม่จริงนะครับ ไม่จริง คือช่วยแหละ แต่ว่าระดับหนึ่งแล้วอีกอันหนึงที่สำคัญเลยคือเรื่อง content แต่ content เนี่ยมันโอ้โหมันต้องใช้เวลาไงครับแล้วก็แรงใช่ครับ ใช่ จริงๆ ผมมองว่าการเลือกคำอะครับสำคัญกว่าการที่คุณมีเยอะมีน้อยนะ คือถ้าคุณสามารถเลือกได้ตรงกับสิ่งที่ user กำลังจะทำ action นั้นน่ะ แล้วเขาคิดตรงกับที่คุณคิดอะผมว่าจบนะ ต่อให้มีแค่3คำเนี่ยแต่มันโดนๆเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคละนะครับก็ถือว่า happy ละ ครับ
คุณสังเกตว่าตอนหลังคนชอบตั้ง URL เป็นภาษาไทยแล้วก็ชื่อ
อ่าครับเพราะว่า Engine พวก solution ต่างๆเขาทำ support ให้เขาก็จะดึงชื่อสินค้าขึ้นมาตั้งชื่อให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างที่ผมบอกช่วยได้ครับช่วยได้แต่ว่าถ้า content ยังไม่ดี title description keyword มันไม่ดีมันก็ไม่ได้ช่วยอะครับคือจะบอกว่าอันนั้นเป็นอย่างเดียวทำแค่อันเดียวแล้วมัน complete มันก็ไม่ใช่ครับมันต้องทำทุกอย่างคู่กันไป ละกันคือผมว่าทำต้องทำทุกอย่างครับแต่ว่าทำในเฉพาะที่เราโฟกัสแต่ไม่ใช่ทำเยอะแบบ เยอะเหมือนกับเยอะแบบเวิร์นเวอร์ครับคือไม่แบบโอ้โหอะไรก็ไม่รู้จัดเต็มทั้งหน้าอะไรเงี้ยมันจะดูรกแล้วสุดท้าย Google มองว่ามันก็ไม่ได้แบบ relevant นะครับมันก็เตะออกอยู่แล้วอะมันก็ไม่ได้ให้สกอร์ ใช่ครับคือผมว่า ทำยังไงก็ได้ให้คิดว่าลูกค้าคิดตามลูกค้าครับแล้วก็แค่นั้นพอใช่ลูกค้าอยากมาทำอะไรได้เลยแค่นั้นเองนะครับ นี่สำคัญมากกว่า ไม่มีหรอกลองดู เว็บอ่ะอีกเว็บหนึ่งก็ได้ครับเว็บดังๆ นี้ก็ได้ครับ เนี่ยขนาดเว็บผมว่าไม่รู้เขาทำไม่เสร็จหรือไม่รู้นะแต่ผมว่าก็มองว่าเขาก็ไม่ให้ความสำคัญถูกป่ะเนี่ยสินค้าเขาก็ไม่ได้แบบ URL เขาไม่ได้ใส่ชื่อสินค้าเลย แต่เราลองมาดูโค้ดกันข้างในเขาอะครับ ผมจะลบให้ดูนะครับ ผมขอหา title สังเกตป่ะครับเอาชื่อสินค้าเลยแล้วเอาแบรนด์อยู่ข้างหลัง แค่นั้นเอง แล้วก็ใช้คำว่าก็คือโอเคแล้วก็ดู keyword description เนอะขายตื้อลำลูกกาปทุมธานีนะครับ แล้วก็มี keyword ไหมนะ นี่ครับ keyword ประกาศขายโฆษณาขายคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะจังหวัดปทุมธานีราคา 6,900 บาท แค่นี้ครับ นี่ขนาดเว็บอันดับหนึ่งของประเทศไทยได้แล้วมั้งในเรื่องของการซื้อขายเขาว่าผมก็ให้จริงๆมีอีกหลายเว็บครับลองไปดูตัวอย่างผมว่าใช้หลักการดูตัวอย่างเลยครับแล้วก็พยายามศึกษาเยอะๆเนาะอีกเว็บหนึ่งแล้วกัน ทุกท่านน่าจะรู้จักดีเนาะ โอเค เขาทำเว็บใหม่นะครับแต่รู้สึกช้า ขายแบรนด์ใส่แบรนด์ใช่ไหมนะโอเคใส่รุ่น นี่ดีกว่ามีคำว่า47เป็นรุ่น โอ้หนักกว่าเลยครับ โอเคเขาไม่เอาภาษาไทยแต่เขาใส่เป็นรุ่น LED 47 แล้วก็เป็นรุ่นเนาะ KDL อะไรอย่างเงี้ยครับเขามองว่ารุ่นมีความสำคัญมากกว่า เนี่ยครับ title เห็นไหมคนสั้นมากเลยอะ รุ่นแล้วก็แบรนด์นะครับแล้วก็ไปเน้นในเรื่องของ description เนาะซื้อโซนี่ตื้อๆผ่านออนไลน์ที่ Lazada เรามีส่วนลดมากมายโอเคแล้วก็อาจจะต้องดู keyword นิดนึงเนาะ โอ้ไม่เจอแล้ว ลองหาดู โอ้เนี่ย keyword เขาแค่นี้ครับ LED 47 ตื้อๆอะไรแค่นี้ ครับแล้วก็ไปเล่นที่ content ละใช่แค่นี้เองครับไม่ต้องเยอะอะไรมากเอาให้แบบตรงกับเนื้อหาเพราะว่าสินค้าถ้าเป็นหน้าสินค้าแล้วก็รบกวนใส่รูปไปเลยครับไม่ต้องไปเผื่อ keyword อะไรอื่นๆเลยนะครับ เข้าไปดู keyword ก็จริงๆถ้าเบราว์เซอร์ส่วนใหญ่ผมก็เข้าไปดู keyword ครับว่าเราจะใช้อะไรดีเหรอครับหรือว่าของคนอื่นทำยังไง ของคนอื่นทำยังไงอะครับจริงๆถ้าเป็นเบราว์เซอร์ส่วนใหญ่ก็ดูพวก view source มันจะคลิกขวามีให้ดู view source นะครับก็ดู source code ใช่แล้วหรือไม่ก็กด Ctrl U นะครับ แต่สำคัญคือ content ครับคือ content นะครับแล้วอย่างเรายกตัวอย่างก็ได้ครับอย่างอันเนี้ย ผมขอ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ แค่นี้ครับ ก็แต่อันนี้อาจจะเป็นรุ่น specific อาจจะ มันสเปคมันค่อนข้างชัดเขาเลยใส่รุ่นได้แต่ถ้าเป็นหน้า category อะครับก็อาจจะต้องมีลูกเล่นบางอย่างเข้าไปด้วยครับ ก็อาจจะ นะครับเขาก็ title เขาก็เพิ่มนิดนึงเนาะก็คือโซนี่ซื้อกล้องหูฟังชุดคอมพิวเตอร์ราคาถูกเขาเล่นราคาถูกถูกไหม Mid to Home ใช้ราคาพิเศษ ก็ต้องมาวัดกันเนาะ user จะพิมพ์คำว่าราคาพิเศษหรือว่าราคาถูกนะครับเพราะว่าจริงๆไงที่ผมบอก title อ่ะเขานับอยู่ไม่กี่ตัวเองนะ Google อ่ะคุณใส่ยาวราคาถูกราคาพิเศษเขาตัดชัวร์เลยนะที่เหลือเขาไม่สนใจเลยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องวัดกันนะครับว่าใครจะเดาใจลูกค้าได้ถูกกว่ากันนะครับโอเค เนี่ยครับdescription ตืดตืด โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะแต่สังเกตว่ามันไม่ได้ เนี่ย description เขาก็มีแค่นี้เอง เขาเน้นเก็บเงินปลายทางอย่างเงี้ย คือเราต้องเดาใจลูกค้าลูกค้าจะแบบอยากซื้อทีวีแบบเก็บเงินปลายทางมีไหมอ่ะ ถูกป่ะเขาก็เอา keyword มาเป็น description เขาไปเลยถูกไหมครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะอันนี้ก็ต้องดูกันเนาะ ครับ
อาจารย์ถามเรื่อง mobile app นิดนึงนะครับ
ครับ
ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ mobile App มากน้อยแค่ไหนเพราะเนื่องจาก mobile app เนี่ยมันต้องโหลด แอปพลิเคชันนั้นลงใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมติร้านค้าที่ลูกค้าเข้าไปซื้อเนี่ยมันมีอยู่10ร้านก็ต้องโหลดมา10แอปเลย มาแล้วมันมีปัญหาลูกค้าต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหน
แน่นอนครับ ฉะนั้นจริงๆ ถ้าเป็น SME อ่ะเล็กๆอ่ะไม่ใช่แบรนด์ใหญ่อ่ะผมแนะนำก็คือทำเป็น responsive ก็คือเป็น mobile site แล้วเราก็โปรโมท site เราอย่างเดียวนี่แหละ ไม่ต้องไปโปรโมทแอปถูกไหมครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยจะดีกว่า ใช่การที่จะเป็นแอปไม่คุ้มนะครับ ต้องแบบสเกลใหญ่จริงๆเนาะอย่างวันนี้เราเห็นในอเมริกาเองก็ตามเนี่ยขายของออนไลน์เองก็ต้องทำแอป แต่ว่าก็ไม่อยู่กี่ครับก็ไม่เยอะใช่
ยกเว้นว่าจะเป็น Marketplace ไปเลยก็ทำแอปก็โอเค
เอา Marketplace เขาตามผู้ให้บริการอยู่แล้ว เขามีเราก็ผลพลอยได้เนาะเราก็เสียค่า fee ให้เขาไปปกติ ใช่ครับใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก solution ที่ไม่ใช่ Marketplace อะครับเขาไม่มีแอปให้อยู่แล้วนะครับ เขาก็มีแค่เว็บไซต์ ใช่ก็ต้องลอง แต่ว่าพวกนั้นเขาจะทำเป็น responsive ให้ไงที่ผมบอก ใช่ เพราะเขา support พวกกลุ่ม user ที่เป็นมือถือนะครับ แต่เมืองไทยยังไม่มีอ่ะน่าเสียดายตรงนี้แหละ อาจจะต้องรอแป๊บนึงอะครับ แต่เดี๋ยวมีผมว่าปีนี้ปีหน้าเว็บที่ให้ solution เกี่ยวกับ ecommerce ในเมืองไทยอ่ะที่เหมือนกับเปิดช็อปออนไลน์อ่ะที่เราเรียกกันอย่างเงี้ยครับ เปิดหน้าร้านออนไลน์อ่ะเขาน่าจะทำเป็น responsive ให้ด้วยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอกันนิดนึง ใช่ครับยังไงต้องขายผ่าน Marketplace ไปก่อนเนาะที่เขาทำ responsive นะครับใช่เดี๋ยวขายผ่าน OLX ไปก่อนนะครับแล้วอย่าง OLX เนี่ยก็เป็น responsive ครับเห็นไหม responsive เนี่ยมันดูง่าย มันดูเป็นก้อนๆอ่ะมันดูแห้งๆแฟลตๆเบาๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับ สุดท้ายปุ๊บเนี่ยก็ย่อนะอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆก็เหมือนที่ทางการนิดนึงแต่ว่าสลับยังไงแต่เขาเป็น responsive ครับก็ยังมองเห็น content อะไรครบก็ดูดีได้โอเค
แล้วอย่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเวลาทำเว็บเนี่ย
User ลูกค้าเป็นคนใช้ภาษาอะไรครับ ถ้าลูกค้าใช้ภาษาไทย ผมก็แนะนำภาษาไทยนะใช่ ถ้าลูกค้าเนี่ยเป็นกลุ่ม target อังกฤษก็ต้องทำอังกฤษคือผมก็พยายามจะดูลูกค้าเป็นหลักก่อนเลยว่าเราเจาะตรงไหนนะครับ
เห็นที่เขาเขียนบางเว็บที่มีแค่แบบ
สองภาษา อ๋อ อันนั้นจริงๆผมเข้าใจว่าเขาเผื่อสำหรับขายต่างชาติด้วย คือก็เป็นกลุ่ม SME ที่เขาอยากขายต่างประเทศนะครับเขาก็เลยออกฟังก์ชันนี้ให้ แต่สำหรับเราเราต้องกลับมาถามเราว่าเราขายลูกค้าคนไทยหรือลูกค้าต่างประเทศ ถ้าเรามองว่าเราอยากจะเป็น export ไปต่างประเทศ ก็ต้องใช้ฟังก์ชันภาษาอังกฤษอันนี้ก็ถูกต้องแล้วครับ
ก็คือต้องทำเป็นสองประเภท
คำถามผมอีกนะครับ คนไทยจะซื้อของเว็บไซต์ผ่านเว็บนี้ไหมครับ คือตั้งใจจะขายคนไทยด้วยหรือเปล่าผมถามเนี้ยถ้าตั้งใจคิดว่าคนไทยกลุ่มไหนถ้าคนว่าคนไทยที่แบบพอมีความรู้ภาษาอังกฤษคือสุดท้ายมันต้อง weight trade-off กันระหว่างแรงงานการที่เราต้องลงไปอ่ะกับลูกค้าถ้าเราบอกว่าลูกค้ากลุ่มนี้โอเคภาษาอังกฤษไม่มีปัญหาเริ่มทำเป็นภาษาอังกฤษก่อนก็ได้เพราะเรากลุ่มใหญ่ลูกค้าเรา major เราอ่ะคือต่างประเทศฉะนั้นผมโอเคทำต่างประเทศก่อนแล้วถ้ามีเวลาค่อยมาทำไทยแต่ถ้าวันนี้เราบอกว่าเอ้ยกลุ่มหลักกลุ่มใหญ่เราเลยคือลูกค้าคนไทยอ่ะผมคิดว่าน่าทำเป็นภาษาไทยน่าจะดีกว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้ผมแชร์เพราะว่าเคยทำครับภาษาอังกฤษไม่ work สุดท้ายผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหมดเลยอะครับ ครับ แม้กระทั่งปุ่มซื้ออะครับ buy อย่างเงี้ย <laughs> ผมก็เปลี่ยนเป็นคำว่าซื้อเลยอะไรอย่างนี้เลยอะครับคือใส่ลงตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีผลจริงๆนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่ามันมีผล <laughs> มีผลครับมีผลครับ ครับโอเคงั้นถ้าไม่มีอะไรผมขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ meeting นะเรียก meeting แล้วกันในครั้งนี้นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ